ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์ออกเป็นครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราจะนำหนังสือพิมพ์ที่ฉีกออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ จะนำมาม้วนค่ะ ให้เป็นแท่งเล็กๆค่ะ ตรงปลายกระดาษหนังสือพิมพ์เราจะใช้กาวทาค่ะ แล้วม้วนทับไป กาวเสร็จนะคะ เราก็จะรอให้มันแห้งค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหลายๆอันค่ะ เราก็นำกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เราม้วนเป็นแท่งนะคะ มาม้วนให้เป็นวงกลมค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกอันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาวงกลมที่เราม้วนไว้เรียบร้อยค่ะ มาใช้ลวดในการทำให้มันต่อๆกันค่ะ และเราจะนำกระดาษหนังสือพิมพ์มาม้วนทับลวดอีกทีนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะตัดกระดาษหนังสือพิมพ์ให้เท่ากับกระดาษลังที่เราเตรียมมาค่ะ แล้วทากาวลงบนกระดาษลัง นำกระดาษหนังสือพิมพ์ไปติดนะคะ แล้วรอกาวแห้งค่ะ เพื่อทำเป็นฐานของกระเป๋าค่ะ แล้วนี่นะคะคือกระเป๋าที่เราได้ค่ะ